เอาละนะครับท่านผู้ชมทุกท่านก็ขอกราบสวัสดี อีกครั้งเลย
ทุกท่านด้วยนะครับ
วันนี้ก็อยู่กับผมจีกัมเมอร์ทีวี อยู่กับน้องข้าวกล้อง วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรสักอย่าง ซึ่งกูขี้เกียจอ่านชื่อ รู้แน่ๆต้องเป็นภาคต่อของ agar.io ที่ทำให้กูปวดหัว
แต่ดิผม
เราจะมาตั้งชื่อกันหน่อย ต้องตั้งชื่อเหยียดหยามนี่หน่อยไอสัตว์ มาเริ่มกันเลย
เฮ้กูตัวยาวไม่พอ
ซึ่ง กูโยนโทรศัพท์ทิ้งได้ไหมเนี่ย เรา skill เล่นไม่ได้เก่งขนาดนั้น
แต่ถ้า
พอได้
พอเปลี่ยนเป็นไอ้ควายเนี่ย
อันดับ <laughs> ใครจะมาก็มา อีกแล้ว
เปลี่ยนเลยพี่ต้า ไอ้ควาย
ให้
ควาย
เขียนผิด ให้โค
ไอ้โคหนอนแดงแต่ก่อนฉันเป็นหนอนเหลือง
ไอเทมเดอะแฟต
สุด เยอะ
ถอยกลับเลยไปลูกบอล ไอตัวเขียวๆนี่ถ้าผมตำหัวมันผมจะได้กินเยอะแค่ไหนวะ
แล้วแต่
ไม่เข้าไปในวงล้อมดีกว่า กลัวโดนตบ
โดนตบหรือว่าโดนแดด
โดนแดก It amazing no no
มีครั้งหนึ่งพี่ต้าอุตส่าห์ได้ตั้งหลายแล้ว
อุตส่าห์ได้61นะ
แล้วพี่ต้าก็ทดสอบให้ผมดูแล้วก็หายไปไม่เหลือแม้แต่ซาก
ขึ้นอันดับ หายไปพริบตาเลย ออกนอกเขตปุ๊บ
ตายทันที
สถิติกูคะแนนอะไรที่รวมๆมาหายไปภายในพริบตา
ขอเตือนนะครับอย่าออกนอกเขต
ซึ่งแอปนี้โหลดได้ฟรีทาง Google Play นะครับ นี่กูขายแอปอีกแล้วเนี่ยอีกแล้วเนี่ย
What the fuck
เงี้ยวเชี่ยเชี่ยเชี่ยแหลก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 แดกกู
โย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 
แหลกแดกกู ไม่ยอมกลายเป็นเดอะแฟนแล้วนะเฮ้ย อันนายจ๋า สีเดียวกันนั่นนายจ๋า ข่อย ไอ้ทิ้งสักพ่อมึง เอาเฮ้ยบังคับไม่ติดอีกนะ
มากล้องลองดูหน่อย
skill เล่นมึงจะเกรียนขนาดไหน กดด้านบนไม่ได้ถ้ากดด้านบนก็ไปติดโมบีสิ
งำงำ อ่ะอร่อย อืม อ้าวเฮ้ย
ถอยกลับเลย
<laughs>
คุณไม่ถอยกลับเลย ซึ่งถ้าถามว่าทำไมไม่มีเสียงเกมนะครับมันไม่มีอะ
ไอเทมเดอะฟัต
ไม่รู้ทำไมเปิดเสียงตันนะยังไม่มี
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย แปลกอย่าพึ่งแดก จะวนเวียนอยู่นี่อีกนานไหมเนี่ย อันดับ300กว่าสัตว์
ยาวซึ่งเกมนี้ถ้าเน็ตไม่แรงจริงเล่นไม่ได้นะครับ
ไม่งั้น จะ
แหลกแดกรุบ ยืดยาวอ้อมแมปได้เลย
<laughs> โอ้แบบ
ให้เข้ากล้องแม่งเต็มไม่เพิ่มเลย
อ้าวเฮ้ย
<laughs> ตีมันจะตีวงอ้อมมันจะวางอ้อมแมปหรือไง เอาเลย ซึ่งเมื่อกี้ที่ตัดคลิปไปก็คือเกิดการขัดข้องนิดหน่อย น้องมันเล่นเมามันไปหน่อย เพื่อกดตัดคลิปไปเลย
ทำคลิปต่อไปดิ ตัดต่อไปดิ
เดี๋ยวตัดไป แล้วเราก็อยู่อันดับที่343 343เอามาบอกว่าคุณไม่ติดอีไม่ติดอีไม่เนี่ยติโอ้ย ยินพันกันเลย
เดี๋ยว
ไม่เข้า รู้นะพอเข้าขอบจะเกิดอะไรขึ้น นี่ วน <laughs> จะกิน
หัวเราะจน เมื่อกี้มันแตกออกจากกันเลยไอ้หลอนสีแดงเมื่อกี้
พ่อมึง
เอา
What the fuck is this? What the fuck คือเฮ เฮ ไอเฮ เกมนี้อาจจะมีการแหลก หรือกระตุกบ้างในการ ดูคลิปนะครับนะ ผมก็ไม่ชัวร์เพราะไม่เคยหยิบมาแคสถุย
What the fuck?
นี่เศษโจรไม่ต้องไอ้สีม่วงนั้นไม่ต้องหวนกลับมาแดกไอ้นะ คนโตก็ไปอยู่ส่วนโตดิว้า งอ
ราศี
ไม่ขึ้นสกอร์ค่าได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาไปคลิปหน้าจะตัดต่อให้มีสกอร์ค่าขึ้น
มันยังไงอ่ะ
ผมฆ่ากี่คน
เหมือนที่คนนั้นเล่นอ่ะใช่ไหม
ใช่ มีสกอร์ขึ้นว่ากูฆ่าหรือกูโดนฆ่า
มันเป็นนับ ตายนะ ค่ะค่ะ
คอมแบกเยอะไปหน่อย ไอ
สัตว์ โอ้สัตว์ปึ๊บมาปั๊บ
เน็ตจ้า เฮ้ยกูจำได้ว่าเน็ตกูแรงอยู่นะเฮ้ย
แอมาลาบาบาควายควาย
เนี่ย ซึ่งปกคลิปต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ไม่ได้ทำง่ายขนาด
ความยากมันแสนจะลำบาก
เนี่ยกลับมานี่ กลับมานี่ ได้แดกสักทีโอ้โหวนมาตั้งไกล เพื่ออะไรเนี่ยกลับมาแดกจุดตัวเองใหม่ก่อน
ขยายร่างขยายส่วน
เสียจุดไปเยอะ หักโค้ง เอาเฮ้ย
มันหัก
ตีโค้งได้ใช่ไหมนี่โดนเดอะแฟต โดนเดอะแฟตล้อมแล้ว
แต่ว่ามัน
เอาเฮ้ยเกือบโดนเกือบตามมันตายเอง แล้วกูก็ คลิปนี้ยาวกี่นาทีกูก็ไม่รู้ แต่ที่กูรู้คือยาวแน่ๆ
เพราะว่าขนาดตัวกูยาว
นี่
ฉันขอแด
เนี่ยเกมนี้เป็นภาคต่อของ arca.io ได้นะครับ จากจุดที่แดกกันไปแดกกันมา แล้วสุดท้ายก็ต้องมาโดนไอ้พวกนี้แดกอยู่ดี
พี่ตากล้องมาเปลี่ยนเกมเถอะ
อะไรนะครับเราก็ต้องขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ถ้าชอบมากๆกด Subscribe แล้วถ้าอยากให้เล่นต่อก็คอมเมนต์
บ๊ายบาย
บายไว้เจอกันใหม่คลิป